สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี้เปิดออกเล็กน้อยนะครับ คราบลาดำหรือบางท่านจะเรียกคราบลักดำนะครับผมสันนิษฐานน่าจะเป็นคราบลานะครับ ปกคลุมกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วน คราบขาวๆเทาๆนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระองค์นี้เจ้าของเก่าล้างเปิดสภาพพื้นผิวนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบลาดำนี่ถ้าตะแคงดูนะครับ ฝังตัวแน่นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับบางท่านอาจจะมองเป็นคราบลักดำนะครับผมมองดูไม่น่าจะใช่คราบลัก ดำนะครับน่าจะเป็นคราบลาดำนะครับส่วน เส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับเราจะสังเกตเห็นถ้าตะแคงดูนะครับจะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าตะแคงดูด้านบนเราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านบนนี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้า ส่วนด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนพื้นผิวพระส่วนใหญ่นี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเนื้อหาวันนะนี่จะออกเหลืองนะครับส่วน พิมพ์ทรงองค์พระนี่เราจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับจะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระนะครับจะโยกไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับเราจะสังเกตเห็นพระเกศนี่น่าจะเป็นเกศปรีนะครับเรียวยาวจรดซุ้มส่วนพระพักน่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นลำคอนี่จะขึ้นเป็นปล้องเลยนะครับยาวเลยนะครับส่วนใบหูตะแคงดูนะครับเราจะสังเกตเห็นลางๆหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะตั้งฉากนะครับส่วนหน้าอกจะเป็นอกกระบอก ส่วนการทิ้งตัวของลำแขนก็จะทิ้งลงมาตรงๆแล้วก็จะหักข้อศอกนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนะครับจากข้อศอกพาดมาที่หัวเข่า ส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะแตกลานเป็นส่วนใหญ่นะครับสภาพล้างนะครับจากเจ้าของเก่านะครับด้านข้างเราจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับบางๆนี่ปกคลุมกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างนะครับ รอยยุบรอยแตกลานของสภาพพื้นผิวพระด้านข้างเม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังพื้นผิวพระเปิดออกนะครับ เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่ได้ลงกล้องนะครับ จะยู่จะย่นจะแตกลานลดกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับคราบลาดำนะครับจับตัวเป็นแห่งเป็นจุดเป็นปลื้นเลยนะครับคราบขี้กรุก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านหลังนี้สภาพล้างมาเช่นเดียวกันนะครับตะแคงดูด้านข้างนี่เราสังเกตเห็นนะครับร่องรอยตัดขอบบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกต่างๆนะครับ หรือกระทั่งมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านบนนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบราดำนี่เล็กน้อยนะด้านบนนะครับสภาพร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกลานเล็กน้อยนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านบนนะครับ ด้านข้างตะแคงดูนี่พิมพ์ทรงองค์พระนี่จะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับด้านหน้า ส่วนด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะด้านล่างนะครับขอบด้านล่างหรือมุมด้านล่างนี้เจ้าของเก่าจะฝนมนเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับเจ้าของเก่าจะฝนมนหรือบางนัยยะน่าจะฝนทำยานะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับพื้นผิวพระส่วนใหญ่นี่ก็จะยู่จะยับจะย่นพื้นผิวพระนี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับคราบลาดำนะครับพอลงกล้องนี่เราจะรู้เลยนะครับจะเป็นคราบลาดำนี่จะขึ้นเป็นปลื้นเลยนะครับเกาะตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระผสมผสานกับคราบขี้กรุนะครับส่วนฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกเหลืองนะครับแก่น้ำมันตังยุสภาพล้างเปิดพื้นผิวพระออกนะครับด้านล่างสังเกตเห็นนะครับ คราบลาดำนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกเหลืองจะเนอะ จะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ถูกบ้างผิดบ้างหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับเกศเห็นนะครับพระเกศนี่จะเรียวจะหลดซุ้มเลยพระพักนี่เป็นพระพักรูปไข่นะครับตะแคงดูด้านข้างนี่ใบหูจะลางๆ ส่วนลำคอนี่ก็จะเป็นป้องยาวเลยนะครับหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่จะตั้งฉาก ส่วนหน้าอกจะเป็นอกกระบอกนะครับการทิ้งตัวของลำแขนทั้งสองข้างจะทิ้งลงมาตรงๆแล้วก็จะหักข้อศอกนะครับ ส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่ คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook ลองเข้าไปศึกษาก่อนสะสมกันให้ดีๆก่อนนะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับสังเกตเห็นครับเม็ดมวลสารด้านข้างนี้อิฐแดงจะสังเกตเห็นอิฐแดงนะครับ โรยตัวบางๆกระจายกระจายรอยแตกรอยแยกร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยหรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แนะนำแนวทางนะครับ ส่วนไหนก็ดีผมลงกล้องนี่เร็วไปนะครับภาพชัดบ้างเบลอบ้างนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกคำแนะนำนะครับ เกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุผสมผสานกับคราบลาดำนะครับ ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับสภาพล้างเปิดพื้นผิวพระด้านหลังออกจากเจ้าของเก่านะครับด้านข้างเกตเห็นนะครับร่องรอยตอกตัด ด้านข้างนะครับร่องรอยการยุบตัวร่องรอยการแตกลานบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ กล้องเบลอบ้างชัดบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ช่วงนี้ผมทำคลิปวันละคลิปต่อครั้งนะครับ ซึ่งด้วยติดภารกิจส่วนตัวเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ว่าผมจะลงคลิปหรือเปล่านะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ช่วงนี้ขอลงคลิปวันละครั้งนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ท่านผู้ใหญ่ที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน